สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นะครับ ช่วงนี้ก็
ไหนแม่อยู่ไหน
จะไม่มีงานซ่อมนะครับ ช่วงปีใหม่ก็พาครอบครัวเที่ยวครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ ไป พา ลูกนะครับ ลูกชายนะครับ มาชมสกายวอล์คนะครับสกายวอล์คเชียงคานนะครับ วันนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดแปดโมงนะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังหลั่งกันเข้ามานะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับนี่ก็มาเป็นรถทัวร์เลยก็มีนะครับ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากจังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลา นี่ครับมาถึงก็ต้องเดินไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น ตลาดนะครับ ตลาดระหว่างทางนะครับ ก็จะมีหมวกนะครับ มีหมวกสวยๆงามๆน่ารักน่ารักนะครับสำหรับ ซื้อไปเป็นของฝากนะครับ อันนี้ก็ต้องเดินไปซื้อตั๋วอยู่ที่กองอำนวยการก่อนนะครับ เพื่อจะได้ขึ้นรถ ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดพักรถนะครับ ถ้าจะขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นรถของทาง เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้เฉพาะเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ ค่าซื้อตั๋วก็ตามป้ายได้เลยนะครับ ค่าตั๋วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการ ซื้อตั๋วนะครับ ก็จะมีกองอำนวยการให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ พอซื้อตั๋วเสร็จก็ไปขึ้นรถกันนะครับ นี่ครับ รถเขาก็จะจอดนะครับ จอดต่อคิวรอเลยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังหลั่งกันเข้ามานะครับ แต่ถ้ามาสายกว่านี้นะครับ ผมว่าเยอะ เยอะ เยอะแน่นะครับ ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ เวลาไปขึ้นรถก็ต้องเดินไปขึ้นอยู่ที่ คิวแรกๆนะครับ นี่ครับ เขาจะมาต่อคิวก็จะออกตามคิวแบบนี้นะครับ เราก็มาขึ้นตรงที่คิวแรกๆนะครับ ถึงจะได้ออกก่อน ทางขึ้นนะครับ อย่างชันนะครับ นี่ครับ ชันมากครับ แล้วก็มีโค้งด้วยนะครับ โค้งก็ค่อนข้างหวาดเสียวอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เก็บมาให้ชมไม่ยาวนะครับ เพราะว่ามันโค้งมันเยอะนะครับ ต้องจับรถนะครับ ตอนนี้ก็ถึงนะครับ ถึงบริเวณพื้นที่สกายวอล์คแล้วนะครับ รถก็จะจอดอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ เดินขึ้นไป ข้างบนนี้ค่อนข้างเย็นนะครับ เช้านี้ก็ ประมาณสิบ สามสิบสี่องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ ทางอยู่ คนตรงนี้เขาว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เขาบอกนะครับ แต่สำหรับผม ไปจากต่างจังหวัดถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็ถือว่าเย็นสำหรับผมนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ของ ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เป็นแม่น้ำโขง ฟากแม่น้ำโขงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ ว่าเชียงคานนี้จะติดจะติดประเทศลาวนะครับ สุดเขตนะครับสุดเขตอีสานเหนือครับ เป็นอำเภอที่สุดเขตอีสานเหนือก็ว่าได้นะครับโน่นครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาว ตรงนี้ก็จะเป็นเหวนะครับอย่าเผลอตกลงไปเชียวนะครับ สูงนะครับบรรยากาศดีมากครับ เย็นสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระใหญ่นะครับพระใหญ่ให้เราไหว้นะครับไหว้สักการะ ไหว้สักการะได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมสกายวอล์คนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรองเท้าก่อน เดี๋ยวให้ทาง <coughs> แฟนผมไปเอารองเท้าเข้ามานะครับ ก็จะมีรองเท้านะครับรองเท้าสำหรับใส่นะครับ รองเท้าเราเขาไม่ให้เข้านะครับ มันก็จะมีรองเท้า ที่ทางเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้นะครับเพื่อ เหมือน ไม่ให้ พื้นนะครับไม่ให้พื้นมันเป็นรอยนะครับ รองเท้าเขาค่อนข้างนุ่มนะครับ เป็นรองเท้าที่นุ่ม พื้นก็จะไม่เป็นรอยนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหย่อมครับบรรยากาศข้างบนนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปก็ มาเลยครับนี่ตอนนี้ก็เดินเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับรองเท้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงๆนะครับ สำหรับหุ้มเหมือน เหมือนเป็น ผ้านะครับ รองเท้าผ้า ผ้านุ่มๆเหมือนผ้าขนหนูแบบนี้นะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะบรรยากาศข้างบนนะครับ ส่วนใครที่กลัวครับกลัวความสูงนะครับ ก็แนะนำว่า อย่าเข้ามาเลยครับ ถ้ากลัวความสูงแนะนำว่า ไม่ต้องไม่ต้องมาเลยครับ ยืนดูก็พอครับ นี่ครับบอกเลยว่าสูงมากครับ นี่ครับ สูงมากนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับพื้นก็จะเป็นกระจกนะครับ กระจกหนาครับ นี่ครับ กระจกหนา วางไว้บนเหล็ก นี่ครับ ถ้าใครกลัวแต่อยากมา แนะนำว่าอย่ามองพื้นนะครับ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ห้ามมองลงไปเด็ดขาดนะครับ งั้นมันจะวิวนะครับ วิววิวเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็ คนกลัวก็มีนะครับ ส่วนมากคนกลัวก็จะเดินขอบๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาว นี่แม่น้ำสวยงามครับ
ไหนแคนสัมภาษณ์หน่อย
ตอนนี้เขาบอกว่าน้ำก็ยังไม่ลดนะครับ
เป็นยังไง
น้ำก็ยังสูงอยู่
<laughs>
เพราะว่ายังต้นฤดูนะครับ ยังไม่ทันเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ โน่นครับฝั่งลาวเขาก็จะทำอาชีพเกษตรเหมือนทางบ้านเราเหมือนกันนะครับ แต่แต่ยังไม่เห็นเรือเรือแล่นนะครับ สงสัยจะไม่ใช่พื้นที่ที่ใช้เรือแล่นนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นป่านะครับ นี่ครับ โครงสร้างก็ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่ก็โยกอยู่นะครับ เดินเวลาเดินอยู่นิ่งก็รู้สึกว่า มีอาการโยกอยู่นะครับ โยกปุ๊บบับปุ๊บบับอยู่ แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับโครงสร้างเหล็กนะครับ
แคนพี่กับแม่
ก็มีการโยกเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ตอม่อเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ
ยินเหนียว
นี่ครับ มันก็จะเป็นรูปทรงตัวยูนะครับ ทรงตัวยู สวยงามครับ เย็นด้วยครับบนนี้เย็นมาก นี่ครับ ใครที่ยังไม่ทันมาได้มาสัมผัสนะครับ ก็ ลองมาครับ ลองมาชมดูนะครับ เที่ยว เที่ยวไทยนี่แหละครับ ดีดีแล้วครับ เงินทองก็จะได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ เที่ยวไทยให้มันหมดก่อนนะครับ ก็เที่ยวต่างประเทศนะครับ
นนแคนฝั่งลาว
ตอนนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ
อ๋อ ลาวอยู่ฝั่งโน้นนะ
ว่าเขาจะให้เข้าทางเดียวนะครับ
ประเทศลาวนะ
เข้าแล้วก็ออก เข้าทางหนึ่งออกอีกทางหนึ่งนะครับ คนจะได้ไม่ สวนกันนะครับ ใครชอบถ่ายรูปก็ถ่ายไปนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกชายนะครับ ลูกชายใหญ่ กับแม่ยายนะครับ เชียงคานก็จะห่างจากบ้านของ แม่ยายก็ประมาณร้อยกว่าโลนะครับ วิ่งรถก็ประมาณ สองชั่วโมงชั่วโมงครับประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงครับ <coughs> เพราะว่าจังหวัดเลยไฟแดงค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากครับ เป็นจังหวัดที่นี่ครับ เวลา ถอดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาลงถังนะครับเพื่อเจ้าที่ไปทำความสะอาดนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ